สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครูพี่โล่ฟิสิกส์มีไฟนะครับ เรามาถึง EP 10 แล้วนะครับของ 15 นาทีติวโจทย์ A-LEVEL Physics 68 EP 10 แล้วแสดงว่าเราได้ EP ละ 3 ข้อใช่ไหม EP 10 ก็แสดงว่าได้ทั้งหมด 30 ข้อ คือถ้าใครดูตรงนี้จบปุ๊บจะได้ 30 ข้อ 30 ข้อนี้เท่ากับข้อสอบ 1 ชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปฝึกทำกันได้ ใครมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยปรบมือให้ตัวเองเลยเก่งมากนะครับเรามาเริ่มต้นข้อ 28 กัน ข้อ 28 เขาบอกว่ากล่องมวล 0.3 กิโลกรัม มวลนี่คือตัว m นะ เคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งก็คือ อัตราเร็วตอนเริ่มต้นเป็น0นี่เจอบ่อยมาก เคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง อัตราเร็วเริ่มต้น ความเร็วเริ่มต้นเป็น0นะครับ เริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นที่ตำแหน่งสูง h ใหญ่นะครับ แล้วมันก็จะลงมาตามราง แล้วโชคดีมากเลย ไม่มีแรงเสียดทาน รางไม่มีแรงเสียดทาน เพราะว่าถ้ามีแรงเสียดทานทุกคนรู้มันจะยากใช่ไหมพอลงมาใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นไปอีกฝั่งนึง เหมือนใครไปเที่ยวเล่นสไลเดอร์อะสไลเดอร์ตามสวนน้ำอะใช่ไหมก็คือลงจากที่สูงแล้วก็ขึ้นไปอีกฝั่งนึง แล้วก็หลุดออกจากรางครับ ที่ตำแหน่งสูง 0.275 เมตร ซึ่งตอนหลุดนะครับ หลุดออกมาด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ อัตราเร็ว 4.9 เมตรต่อวิ อัตราเร็วก็คือตัว v ใช่ไหมแล้วก็ตอนที่มันหลุดออกมาเนี่ย มันหลุดออกมาทำมุม 37 ครับ กับแนวราบ 37 องศากับแนวราบ คำถามก็คือ ความสูง h นี่มีค่าเท่าไหร่ กำหนด g เป็น 9.8 เนาะ อ้าว คราวนี้ มันอยู่ในเรื่องอะไร บางคนบอกโอ้ ง่ายมาก มีจุดเริ่มต้น มีจุดสุดท้าย มีความสูง มีความเร็ว คือถ้ามาแบบลักษณะอย่างเงี้ย อนุรักษ์พลังงาน ใช่ครับ ใช้กฎอนุรักษ์พลังงาน ก็คือให้พลังงานที่จุดเริ่มต้นก็คือ E1 เท่ากับพลังงานที่จุดสุดท้ายก็คือ E2 เนี่ยนี่เขาเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอโจทย์ อย่างที่บอกไปมีความสูง มีความเร็ว มีสปริง มีจุดเริ่มต้น มีจุดสุดท้ายเนี่ย มาที่อนุรักษ์พลังงานเลยนะครับ อยู่ในบทพลังงานตอนม.4 ไอ้บทพลังงานม.4 นี่ห้ามทิ้งนะ ต้องทำให้ได้ ทำให้คล่อง ทำให้เก่งเลย นะครับ ถ้าทำบทนี้เก่ง ถ้าเก่งบทนี้นะ บทอื่นหายห่วง ลองไปดูนะครับ คือถ้าใครอยากจะเริ่มอ่านฟิสิกส์แล้วแบบไม่อยากเริ่มจากบทที่1อ่ะ รู้สึกมันน่าเบื่ออะไรเงี้ย อะไรก็ต้องเริ่มจากบทที่1ตลอดเนี่ย ลองไปเริ่มที่บทพลังงานก็ได้ เอาให้เก่งเลยนะ คือถ้าเก่งบทนี้ได้เดี๋ยวบทอื่นเก่งเองนะครับ ไม่เชื่อลองดู อ้าว คราวนี้กลับมาที่ตรงนี้ E1 เท่ากับ E2 พลังงานที่จุดเริ่มต้น ก็คือ E1 เท่ากับพลังงานที่จุดสุดท้ายก็คือจุดที่มันหลุดออกไปอะ ก็คือ E2 E1 ครับ ที่จุดเริ่มต้นมีความสูง มีความสูงก็คือมี mgh ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับคราวนี้มาดูจุดที่2จุดที่2ก็มีความสูงนะก็คือ 0.275 มีความสูงก็มีศักย์โน้มถ่วงพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ mgh แล้วก็มีความเร็วด้วยความเร็วคือ 4.9 ก็จะมีเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ก็คือพลังงานจลน์ เห็นไหมครับโอเคคราวนี้ จุดที่1มีพลังงานตัวเดียว จุดที่2มี2อันใช่ไหมครับแต่โชคดีนิดนึงทุกพจน์มีตัว m ตัดได้ครับเด็กๆ ตัดได้นะครับช่วยกันแทนค่าเขาให้ g เป็น 9.8 ใช่ไหม g เป็น 9.8 h ใหญ่ไม่รู้ g เป็น 9.8 h เล็ก h เล็กก็คือความสูงของจุดที่2ใช่ไหมก็คือ 0.275 บวกด้วย1ส่วน2ครับ v คือความเร็วใช่ไหม 4.9 4.9 ยกกำลังอะไรยกกำลัง2โอเค จริงๆฟิสิกส์มันจบไปนานละเหลือแต่คิดเลขหลายคน มาจบตรงคิดเลขเนี่ย นะครับ คือมาดีเลย ฟิสิกส์มาดีมากนะครับทุกคนครับ เราก็จะย้าย 9.8 เนี่ยมาหาร ใช่ไหมครับแล้วตรง 4.9 กำลัง2เนี่ยก็จะขอแยกเป็น 4.9 กับ 4.9 บางคนถามว่าทำไมถึงแยกเพราะว่า ให้มันดูง่ายสำหรับบางคนเขาไม่ค่อยเก่งคิดเลขไงก็แยกให้เขาดูแล้วก็ 4.9 กับ 9.8 มันตัดกันได้อันนี้หลายคนทราบเนาะนะครับแล้วทุกคนครับ เราย้าย 9.8 มาหารแล้วการหารทั้งหมดเนี่ย มันสามารถครับสามารถแยกหาร แต่ละพจน์ได้ คือหมายความว่าถ้าการหารทั้งหมดเนี่ยมันสามารถแยกเป็นหารข้างหน้ากับหารข้างหลังได้อันนี้หลายคนทราบละ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วก็อธิบายให้คนที่เขาไม่ค่อยเก่งคิดเลขอะนะครับติดก็ติดด้วยกันนะ9.8 ตัด 9.8 0.275 คือคนเก่งก็อย่าทิ้งเพื่อน <laughs> ช่วยกันติดด้วยกัน นะครับ 9.8 ตัด 9.8 เหลือ 0.275 แล้วก็ 4.91 อันนี้ได้2ครั้ง มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2แล้วตัวนี้ก็1ส่วน2ใช่ไหมแล้วก็คูณ 4.9 ใช่ไหมครับเด็กๆก็จะกลายเป็น 0.275 บวก 4.9 แล้วข้างล่างมัน224เห็นไหม 4.9 หาร 4 ทุกคนครับเลขไม่น่าสวยไม่น่าสวยแอบดูช้อยก่อน แอบดูช้อย โอเค 4.9 หาร 4 ใช่ไหม414 428 โอเคทุกคนหยุดละ หยุดละ ทุกคนถามว่าเอ้าทำไมไม่คิดเลขต่อพอดี choice ตัวเลือกมันห่างอะครับซึ่งทุกคนถ้าเราหยุดที่ 1.2 นะมันจะได้เป็น 1.475 ซึ่ง 1.475 มันก็จะเพียงพอต่อการตอบแล้วไงเพราะว่า 1.475 มันใกล้กับอะไรใกล้กับ 1.5 แล้วก็ตอบข้ออะไรตอบข้อ3เนี่ยคือในห้องสอบต้องไว คืออย่าไปคิดเลขให้มัน เป๊ะเวอร์ <laughs> นะครับแต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเนาะถ้าเขาไม่ได้คิดเลขเป๊ะเนาะนะครับ นี่ก็ได้คำตอบละโอเคแต่ถ้าใครอยากจะ หารเลขต่อนะไอ 4.9 หาร 4 นะ 4.9 หาร 4 นะถ้าจะหารเลขให้มันเป๊ะๆเนี่ยมันจะได้ 1.225 นะครับแล้วมันก็จะบวกกับ 0.275 ใช่ไหมมันก็ได้ 1.5 หน่วยเป็นเมตรใช่ไหมทุกคนมันก็ไม่ได้ต่างกันเนี่ย คือ 1.475 มันก็ตอบได้แล้วอะแต่ว่าอันนี้มันต้องใช้ในกรณีที่ตัวเลือกอะครับหรือว่าช้อยของเราเนี่ย มันห่าง นะครับโอเคอ้าวเรียบร้อยนะครับอันนี้ตอบข้ออะไรตอบข้อ3อ้าวมาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาพูดถึงเรื่องอะไรอะท่อปลายเปิดที่สั้นที่สุดท่อปลายเปิดที่สั้นที่สุดท่อปลายปิดที่สั้นที่สุดอ๋อมีสองท่อปลายเปิดกับปลายปิดใช่ไหม ทั้งสองท่อจะมีความยาวแตกต่างกันกี่เซน อ๋อเอาความยาวของทั้งสองท่อมาลบกันเดี๋ยวเราสมมุติตัวแปรของเราก่อนนะ ท่อปลายเปิด สมมุติให้ยาวเป็น x LX ท่อปลายปิดสมมุติให้ยาวเป็น ly แล้วกันอันนี้คือความยาวของท่อทั้งสองกำหนดเป็น L1 L2 อะไรก็ได้นะแล้วแต่เรา นะครับโอเคแล้วก็พอเราได้ความยาวทั้งคู่ใช่ไหมก็เอาความยาวทั้งคู่มาลบกันไงเพราะว่าเขาถามว่าความยาวมันแตกต่างกันกี่เซนไงนะครับเมื่อท่อทั้งสองเกิดการสั่นพ้องเนี่ยสั่นพ้องอยู่ในเรื่องเสียงม.5 เทอม1เห็นไหมครับออกบ่อยๆเรื่องการสั่นพ้องออกบ่อยๆทำให้ได้นะครับท่อทั้งสองเกิดการสั่นพ้องกับเสียงที่มีความถี่200 เฮิรตซ์ความถี่คือตัว F เมื่ออากาศมีอุณหภูมิ15องศา อันนี้ตกไปนิดนึงทุกคนเติมด้วยองศาเซลเซียส อันนี้คืออุณหภูมิของอากาศ15องศาเซลเซียสนะครับเขาถามว่าท่อทั้งสองมีความยาวแตกต่างกันเท่าไหร่โอเคมันเป็นเรื่องเสียงใช่ไหมทุกคนจำสูตรตัวนี้ได้ไหม v เท่ากับ331บวก 0.6 t คือพอมันเรียนเรื่องเสียงอ่ะพอมันเป็นโจทย์เรื่องเสียงแล้วเขาให้อุณหภูมิมาเนี่ยหลายคนที่เขาทำโจทย์บ่อยๆเขาจะนึกถึงสูตรนี้เลยนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้มันจะใช้หาความเร็วเสียงได้ไงก็คือหา v ได้ไงใช่ไหมแล้วก็จัดการเลย331บวก 0.6 t ก็คือ15ใช่ไหม 331 บวก 0.6 คูณ 15 ได้ 9 ได้ 340 ความเร็วหน่วยเป็นเมตรต่อวิ นี่คือความเร็วเสียง ความเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียส แต่เพื่อนบางคนเขาจำได้เลยนะ คือเขาทำโจทย์บ่อยเขา15 องศาเซลเซียส 15 องศาเซลเซียสเท่ากับ 340 เมตรต่อวิเนี่ยเขาจำไปเลย ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาคิดแบบเราตอนนี้นะครับ โอเค คราวนี้ มันมีท่อ2ท่อใช่ไหมท่อปลายเปิดกับท่อปลายปิด ทุกคนครับ ท่อเอาท่อตัวแรกก่อนนะ ท่ออะไร ท่อตัวแรกท่ออะไร ท่อปลายเปิดใช่ไหม ท่อ ปลายเปิด ใช่ไหมสั้นสุด นะครับ มันจะสั่นพ้องที่ความถี่มูลฐาน ความถี่มูลฐานก็คือ F1 ซึ่ง F1 ของท่อปลายเปิด นะครับ มันจะมีสูตรตายตัวเลย F1 เท่ากับ V ส่วน 4L จำไปสอบเลยนะ นะครับ ท่อปลายเปิดสั้นสุด หรือท่อปลายเปิดที่สั่นพ้องกับความถี่มูลฐานเนี่ยจะใช้สูตรนี้เสมอ F1 ก็คือความถี่ใช่ไหมความถี่เขาให้เท่าไหร่ละ200 V เท่าไหร่นะ V เท่าไหร่นะ V 340 L ก็เป็น LX ใช่ไหม นะครับ อันนี้ย้ายขึ้นไปตรงนี้นึง เพราะฉะนั้นย้าย LX ขึ้นไปฝั่งซ้าย ย้าย200ลงมาคูณกับ2เนาะก็เป็น400นะครับ หน่วยความยาวมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ โอเค เพราะว่าความเร็วเราเป็นเมตรต่อวิ มันความยาวก็มีหน่วยเป็นอะไรด้วย เป็นเมตรด้วยนะครับ โอเค นี่คือของท่อปลายเปิด คราวนี้มาดูท่อปลายปิด ท่อปลายปิด ที่สั้นสุด ก็จะต้องสั่นพ้อง กับความถี่มูลฐาน F1 เช่นกัน ใช่ไหมซึ่ง F1 ของท่อปลายปิด จะมีสูตรว่า V ส่วน 4L จำให้ได้เด็กๆใช้บ่อยมาก2สูตรเนี้ย ใช่ไหมความถี่มูลฐาน ของปลายเปิดส่วน 2L ปลายปิดส่วน 4L ใช้บ่อยมากจำให้ได้แทนเข้าไป F1 200 V 340 L ก็คือเป็น LY ย้ายขึ้นไปปุ๊บ340 200 ย้ายลงมาได้800หน่วยเป็นเมตร เห็นไหมครับ ได้ความยาวของท่อทั้งสองมาละแล้วก็เอาความยาวของท่อทั้งสองเนี่ยมาลบกัน เป็น LX ลบ LY ใช่ไหมความยาวแตกต่างกันนะก็คือเอามาลบกันไง ก็340ส่วน400ลบ340ส่วน800ก็จะเท่ากับ340ส่วน800เมตรอันนี้คิดเลขเองนะ คิดเลขเองนะเลขง่ายๆใช่ไหม ก็1เหมือน1ส่วน4ลบ1ส่วน8ก็ได้1ส่วน8อ่ะ น่าจะจำได้แล้วเห็นไหม ใช่ป่ะอันนี้ส่วน4อ่ะส่วน4ลบส่วน8อ่ะก็ได้ส่วน8จำได้ใช่ไหม นะครับคราวนี้ เรายังไม่ตอบเพราะ ว่าในโจทย์มันอยากถามมันถามว่าแตกต่างกันกี่เซน แต่ตอนนี้เราเป็นเมตรอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเมตรให้เป็นเซนครับก็จะเป็น340ส่วน800เปลี่ยนเมตรเป็นเซนก็คือคูณ100ไง1เมตรมี100เซนตัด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  ก็จะเหลือ340ส่วน8เซนขอดูช้อยหน่อย โอเค ก็จะกลายเป็น lx ลบ ly เท่ากับ8 4 32ใช่ไหมอันนี้กำลังหาตัวนี้อยู่นะ8 4 32ทด2 8 2 16ทุกคนมันเป็น4 2อะ กาแล้ว ใช่ไหมกาแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดเลขต่อนะมันเป็น4 2แล้วมาสักขนาดนี้แล้วอะใช่ไหม แต่ถ้าใครอยากจะทำต่อก็42จุดเท่าไหร่5เซนติเมตรเห็นไหมครับตอบข้ออะไรตอบข้อ5เรียบร้อยอันนี้ก็อยู่ในบทเรื่องเสียงนะครับอ้าวต่อไปโอ้ขอขายของก่อน ใครที่ สนใจคอร์สตะลุยโจทย์ฟิสิกส์นะครับ สามารถสมัครได้คอร์สนี้คุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์แน่นอนคือบางคนอาจจะมีที่เรียนแล้วไงแต่ยังไม่มีที่ตะลุยโจทย์ก็สมัครคอร์สนี้ได้นะครับเริ่มตะลุยโจทย์15ตุลาบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมตะลุยโจทย์เร็วจังทำไมไม่ไปตะลุยตอนมกรากุมภาทุกคนไม่พออันนั้นคนเก่งเขาทำ มกรากุมภานะคนเก่ง มกรากุมภาแล้วก็มีนาสอบเนี่ย นั่นเขาคนเก่งมากๆเขาทำ แต่เราส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยเนี่ย เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงใช่ไหมเพราะเราต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นเนิ่น เตรียมตัวเนิ่นๆเพราะฉะนั้น15ตุลานี้เหมาะเลย พร้อมจะเริ่มนะครับติวตั้งแต่15ตุลาไปจนถึง15กุมภาครับข้อสอบมีทุกแนวเลย มีทุกแนวเลยมีข้อสอบแต่งใหม่ด้วย นะครับข้อสอบ A level คือเรียนคอร์สเนี่ยเหมาะเรียนคอร์สนี้คือ เรียนจบปุ๊บพร้อมไปสอบทุกสนามสอบเลยอะA level สอบได้สอบที่ไหนก็ได้ได้หมดนะครับโจทย์400ข้อนะครับค่าเรียนก็ปกติ 1,000 บาทลดเหลือ681 บาทแต่ลดเหลือ681 บาทนี่มีเงื่อนไขนะทุกคนลองสแกนไปดูเงื่อนไข คือถ้าใครไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็จะไม่ได้ส่วนลด นะครับลองสแกนเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ฝากไว้ ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับขายของเสร็จแล้วไปต่อ ต้องคนเราต้องกินต้องใช้เนาะ นะครับใครอยากเรียนก็อุดหนุนได้นะครับคุ้มเงินแน่นอนนะครับโอเคคราวนี้ มาดู ข้อ30นะครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้ละ เขาบอกว่ามีประจุมวล 1.6 กรัมมวลคือตัว m เนาะ 1.6 กรัมเนี่ยเราคูณ 10 ลบ 3ครับเพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัม คือมวลเราใช้เป็นกิโลกรัม นะครับ ระบบ SI อะนะครับแล้วประจุตัวนี้ครับประจุตัวนี้นะลอยนิ่ง อยู่ในสนามไฟฟ้า490 นิวตันต่อคูลอม สนามไฟฟ้าคือตัว E ใช่ไหม490 นิวตันต่อคูลอมทิศของสนามไฟฟ้าดิ่งลงดังรูป ประจุจะมีขนาดกี่ไมโครคูลอมประจุคือตัว Q ครับมีค่าเท่าไหร่ และเป็นประจุชนิดใดประจุชนิดใดก็คือเป็นประจุลบหรือประจุบวกนะครับโอเคคราวนี้ข้อนี้ง่ายนะง่ายกว่า2ข้อที่แล้วง่ายกว่า2ข้อที่ผ่านมาเลยแหละนะครับเด็กๆครับจะไปสอบอะขอย้ำเลยต้องรู้ทิศของสนามไฟฟ้า ว่าสนามไฟฟ้าจะวิ่งจากบวก ใช่ไหมไปลบเสมอ โอเคไหมครับคือข้อนี้เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าดิ่งลงคือโจทย์มันจะบอกได้ ดิ่งลงดิ่งขึ้นดิ่งลงโจทย์เขาคือเขาจะบอกยังไงก็ได้แหละ แต่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยก็คือสนามไฟฟ้าจะต้องวิ่งจากบวก ไปหาลบ เพราะฉะนั้นทิศเป็นอย่างนั้นนะครับสนามไฟฟ้าวิ่งจากบวกไปหาลบเสมอนะจำให้ได้นะคราวนี้ ประจุเนี่ยมันจะมีน้ำหนักคือ mg เนี่ยเขาให้มวลมาไงให้มวลมาก็จะมีน้ำหนักไงก็คือ mg นะครับ แต่ถ้ามันมีน้ำหนักหรือว่า mg อย่างเดียวอะ ถ้ามันมี mg อย่างเดียวมันก็ต้องหล่นใช่ไหมทุกคนแต่ในโจทย์เป็นคนบอกเองว่ามันลอยนิ่งแสดงว่ามันไม่หล่น ไม่หล่นแสดงว่ามันต้องมีแรงแบบพยุงขึ้น เพราะฉะนั้นประจุตัวนี้ควรจะเป็นประจุลบ เพราะว่าลบจะได้ทำไมลบ ลบจะได้ผลักลบขึ้นไปไง โอเคไหม คือเป็นบวกไม่ได้คือถ้าเป็นบวกปุ๊บ ลบเนี่ยมันก็จะดูดบวกลงมา แล้วก็ mg ก็ลงอีกเนี่ยมันก็ลอยไม่ได้ไงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นประจุตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นประจุลบนะครับเพราะว่าลบมันจะได้ผลักลบ โอเคเนาะนะครับแล้วลอยนิ่งหมายความว่าไง แรงขึ้นกับแรงลงอ่ะต้องเท่ากัน แรงขึ้นก็คือ Fe แรงลงก็คือ mg แรงขึ้นเนี่ย แรงขึ้นก็คือ Fe ใช่ไหม Fe นี่ก็คือแรงที่ลบผลักลบใช่ไหมลบผลักลบก็คือแรงไฟฟ้าใช่ไหม มีสูตรว่าไงครับ Fe เท่ากับ QE นะ เห็นไหม นะครับ แล้วก็ย้ายคือแล้วเราต้องการอะไรต้องการตัว Q ใช่ไหมก็ Q เท่ากับอะไรครับ mg ส่วนอะไรส่วน e เอามาคิดตรงนี้นะ m คือมวลใช่ไหมทุกคนจำได้ 1.6 คูณ 10 ลบ 3 ใครจำไม่ได้ก็ขึ้นไปดูได้ นะครับและ e มันคือจะเป็น 490จริงๆข้อนี้ต้องบอก g ด้วยนะ ต้องบอก g ว่าใช้ g เท่าไหร่นะ ขอใช้ g เป็น 9.8 แล้วกันเพราะว่าข้อที่ทุกข้อที่ผ่านมาเราใช้ g เป็น 9.8 ตลอดเลยใช่ไหม นะครับ ใช้ g เป็น 9.8 อันนี้เพิ่มโจทย์เข้าไปนะเพิ่มข้อมูลนะต้องพวกค่าคงที่นี้ต้องบอกมันก็ดื่มมีปัญหามันข้อสอบปีที่แล้วปี67ที่ผ่านมา บ้าบอป่ะ ข้อสอบแบบโอ้มีคำตอบที่ถูก8คำตอบอะไรเงี้ยบ้าบอ <laughs> เหมือนลิงแก้แห่ เหมือนแบบเหมือนทำเชือกเป็นปมอะแล้วก็พยายามแก้ <laughs> นะครับ คำตอบที่ถูกมี8คำตอบ6คำตอบจำไม่ได้ละ6หรือ8คำตอบเยอะไปไหนไม่ใช่มันไม่ควรเป็นมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไง ข้อสอบที่ดีมันไม่ควรจะมี8คำตอบอะไรเงี้ยมันตลกนะครับหวังว่าเขาจะไปปรับปรุงนะ อ่ะบ่นไปเขานั่นแหละเราเป็นครูสอน ภูธร <laughs> เสียงเราไม่ดังเรานี่สอนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับใครอยู่เชียงใหม่นี่สนใจเรียนได้อ่ะโมเราจะ <laughs> ไม่ได้15นาที15นาทีติวโจทย์ฟิสิกส์ A-level เนี่ยขี้โม เลย15นาทีทุกคลิปนะครับตอนนี้จะ20แล้วมั้งเนี่ย เอาต่อ นะครับนี่ห้ามให้โมนะโมแล้วยาวเลย นะครับ ทุกคน อ่ะไปต่อ 1.6 คูณ 10 ลบ 3 คูณ 9.8 หาร 490 ก็คือ 4.9 คูณ 10 กำลัง 2บางคนถามว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้นะ 4.9 มันจะไปตัดกับ 9.8 ได้2ครั้ง2ครั้ง มันก็จะเหลือเป็น 1.6 คูณ 2 ใช่ไหม 1.6 คูณ 2 ได้ 3.2 ทุกคนครับ หยุดแค่นี้ตอบได้แล้ว คนถามว่าเอ้าจริงเหรอตอบไปแล้วทุกคนดูดิดูช้อยดิ 3.2 ก็คือ 32ไง ใกล้เคียง ใช่ไหมแล้วก็ประจุชนิดใดเมื่อกี้เราคุยแล้วประจุอะไรประจุลบ ประจุลบ มันตอบข้ออะไรตอบข้อ3มันข้อนี้ถามว่าประจุมีขนาดกี่ไมโครคูลอมก็32ไมโครคูลอมเป็นประจุชนิดใดประจุลบตอบข้อ3โอเคไหมแต่โอเคอันนี้ใครเข้าใจแล้วเคลียร์แล้วปิดคลิปไปเลย <laughs> นะครับโอเคแต่ใครแบบเฮ้ยไม่เอาดิกลัวในห้องสอบมัน อยากได้คะแนนอยากแม่นๆอ่ะก็ไปต่อสิไปต่อก็ทุกคนดู10ลบ3กับ10กำลัง2หารกันอยู่ได้10กำลังอะไร10ลบ5คูลอม ใช่ไหมเราเลื่อนจุดครับ ข้างหลังน้อยลง ข้างหน้ามากขึ้น ก็เป็น32คูณ10ลบ6คูลอมที่เราทำเป็นลบ6เพราะว่า10ลบ6อ่ะมันคือไมโคร ใช่ไหมไมโคร ไมโครมา เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยครับ32ไมโครคูลอมแต่เพื่อนที่เขาทำข้อสอบบ่อยๆเขาได้ 3.2 แล้วเขากล้ากาละ เพราะว่ามันคงไม่สามารถเป็นคำตอบอื่นได้แล้วอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคเป็นไงบ้างถ้าใครชอบฝากกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มันใช่นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้า episode ที่ 11 นะครับไว้เจอกันกับครูพิโรจน์ Physics Mefire นะครับสวัสดีครับ